สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งอาจารย์ปิติพงศ์เกิดทิพย์ในหลักสูตรนักจัดการงานอีเวนต์ผู้ประกอบการแสงสีเสียง ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ครับ เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้งานอุปกรณ์ การดูแลรักษา การบริหารจัดการอุปกรณ์นะครับ การประยุกต์ใช้งานอุปกรณ์นะครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้รู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบแสงสีเสียง รวมถึงการใช้งานเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงการประยุกต์ใช้งานเบื้องต้น โดยจะเป็นการนำอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ครับมาประยุกต์ใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทำไมเราถึงต้องมีการประยุกต์ใช้งานอุปกรณ์นะครับ ก็หลักๆนะครับก็1เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ2ทำให้อุปกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยสามารถใช้งานได้เกิดประโยชน์สูงสุด3นะครับสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ4สร้างความคล่องตัวสะดวกสบายในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวอุปกรณ์ตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็เป็นเรื่องของสายสัญญาณต่างๆครับโดยสายสัญญาณต่างๆเนี่ย หลักๆสายสัญญาณที่เราใช้ในระบบมากที่สุดก็คือเป็นสาย XLR นะครับโดยสามารถสาย XLR เนี่ยสามารถนำมาเชื่อมต่อกันนะครับเพื่อให้เกิดความยาวที่มากขึ้นได้ และยังเป็นสายสัญญาณเสียงที่ยังสามารถเอามาใช้ควบคุมระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับก็เป็นประโยชน์ของสาย XLR นะครับก็ปัจจุบันเนี่ย XLR จะเข้ามาเป็นหลักเลยนะครับในการใช้งานของสายสัญญาณระบบเสียงรวมถึงระบบของแสงได้ด้วยนะครับผม ตัวต่อไปที่เราจำเป็นต้องมีนะครับในการประยุกต์ใช้งานก็คือพวกแจ็คแปลงในรูปแบบต่างๆนะครับเอาไว้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้รวดเร็วนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็คือตัวแรกเป็นแจ็คแปลงระแบบ RCA Stereo เป็น TR หรือ TRS นะครับก็จะช่วยในการแปลงสัญญาณเสียง เช่นได้สัญญาณเสียงจากคอมพิวเตอร์มานะครับ ก่อนที่มาเสียที่มิกเซอร์สำหรับมิกเซอร์บางรุ่นไม่มีพอร์ต RCA ตัวเมียในการรับสัญญาณ Input นะครับก็ต้องใช้แจ็คแปลงเหล่านี้แปลงสัญญาณเพื่อให้เป็นพอร์ต TR หรือ TRS นะครับตัวต่อไปก็เป็นแจ็คแปลง TRS 3.5 ครับ แจ็คสัญญาณ 3.5 มิลนะครับแปลงเป็น TRS ตัวใหญ่พูดง่ายๆนะครับจาก 3.5 แปลงเป็น TRS นะครับตัวต่อไปเป็น สายสัญญาณแปลงจาก RCA เป็น TR นะครับสาย RCA นะครับก็เหมือนที่บอกแล้วครับมิกเซอร์บางตัวไม่สามารถรับสัญญาณ RCA ได้นะครับก็ต้องแยกเป็น RCA เป็นแปลงให้เป็น TR นะครับผมก็เป็นลักษณะของสายแจ็คสัญญาณใน แบบเบื้องต้นนะครับตัวต่อไปที่พูดถึงก็คือที่จะเจอกันบ่อยก็คือตัวต่อตรงสาย RCA ครับเอาไว้เพิ่มความยาวของสาย RCA นั่นเองนะครับซึ่งสาย RCA เราบางทีมันสั้นไปในการต่อใช้งานนะครับต้องการสายที่ก็จะมีตัวต่อเนี้ยเข้ามาช่วยนะครับมีตัวต่อเข้ามาช่วยนะครับ ตัวต่อไปครับ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับพวกตัวแปลงสัญญาณที่เป็นของ XLR เนื่องจากว่า XLR นิยมใช้มากที่สุดใช่ไหมครับ ตัวแรกพูดถึงก็เป็นหัวแปลง XLR to TR หรือ TRS นะครับก็แปลงจากทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับเป็น TRS ที่จะเจอบ่อยที่ผมเจอใช้งานบ่อยก็คือ เป็น Output จากกีตาร์ครับกีตาร์โปร่งมันจะเป็นหัว TR นะครับเป็นหัว TR เราก็แปลงเป็นสาย XLR นะครับมาเสียบที่มิกเซอร์ก็จะง่ายสะดวกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นหัวแปลงแบบ TR หรือ TRS นะครับเป็น XLR นะครับก็เป็นตัวแปลงสัญญาณที่ก็ช่วยให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับบางทีเรามีสาย TR หรือนักดนตรีเอาสาย TR ยาวๆจากกีตาร์มาเราต้องการมาเสียบที่มิกเซอร์เรานะครับก็แปลงจาก TRS เป็น XLR ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นหัวแปลง XLR to RCA นะครับต้องการไปเสียบเอาสาย XLR ไปเสียบเข้าอุปกรณ์ ที่เช่นเครื่องเล่น CD DVD ถ้ายังมีการใช้อยู่นะครับมันจะเป็น output ออกมาเป็น RCA แต่เราไม่มีสาย RCA เราสามารถใช้ XLR ที่เรามีแล้วก็แปลงหัว XLR เราให้เป็น RCA เพื่อเสียบกับอุปกรณ์นั้นได้นะครับตัวต่อไปก็เป็นหัวแปลง 3.5 มิล to XLR นะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็น RCA to XLR เห็นไหมครับทุกตัวก็จะมีแปลง XLR เพราะว่า XLR นิยมใช้มากที่สุดมันจะบอกว่าในระบบเสียงเนี่ยสายส่วนใหญ่ในปัจจุบันเลยเป็น XLR นะครับเพราะว่าข้อดีของเขาก็คือใช้ได้ทั้งในระบบภาพและเสียงแล้วก็เป็นหัวที่ในการเชื่อมต่อมีการแน่น นะครับไม่ค่อยหลวมแล้วก็สามารถXLR จะเป็นด้านหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวเมียอยู่แล้วก็สามารถต่อเพิ่มความยาวออกไปได้เรื่อยๆนะครับก็เป็นคุณสมบัติข้อดีของ XLR นะครับผม ตัวต่อไปจะพูดถึงนะครับเมื่อกี้พูดถึงหัวแจ็คสายสัญญาณไปแล้วต่อไปเป็นการประยุกต์ใช้งานครับผมยกตัวอย่างว่าการประยุกต์ใช้งานเนี่ย ยกตัวอย่างว่าเรามีมิกเซอร์ครับ แต่ channel ของมิกเซอร์ input ของเราไม่พอครับแต่เรามีมิกเซอร์อยู่2ตัวอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อมิกเซอร์ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ดังภาพได้ครับก็คือนำ output ของมิกเซอร์ตัวแรกไปเสียบ input ของมิกเซอร์ตัวที่2ใช่ไหมครับและส่วน output ของมิกเซอร์ตัวที่2ก็ต่อไปยัง power amp แล้วก็ไปยังลำโพงเหมือนทางขั้นปกติดังภาพที่ผมให้เห็นนะครับก็จะสามารถเพิ่ม channel ของมิกเซอร์เราได้กรณีนี้ นะครับเป็นการ save ต้นทุนของเราเช่นเหมือนกับว่าเป็นงานที่เราต้องการใช้ channel มิกเซอร์เยอะๆแต่เราไม่มีมิกเซอร์ตัวใหญ่ไม่จำเป็นต้องซื้อมิกเซอร์ ตัวใหม่นะครับสามารถใช้ตัวเล็กที่มีอยู่เนี่ย2ตัวมา channel กันได้หรือบางที่ใช้วิธีการเป็นตัวช่วยในการลดสายสัญญาณได้ครับเช่นมิกเซอร์ตัวที่1อยู่บนเวทีเลยครับเอาอุปกรณ์กีตาร์กลองมาต่อเพื่อลดสายสัญญาณใช่ไหมครับและส่วนมิกเซอร์ตัวที่2อยู่ตรงประมาณกลางเวทีตรงกึ่งกลางของงานเพื่อใช้ในการควบคุมเสียงก็สามารถลดจำนวนสายที่จะต้องมีสายกีตาร์สายเบสสายสัญญาณกลองต่างๆทั้งหมดลากมาที่มิกเซอร์ตัวหลักใช่ไหมครับก็จะเป็นการประหยัดสายเป็นการสามารถประยุกต์ใช้งานได้นะครับส่วนมิกเซอร์ตัวที่2ก็ไปต่อ power amp ออกลำโพงเป็นปกติเลยนะครับผมดังภาพได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นการประยุกต์ใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในกรณีที่ เรามี power amp ครับหรือเครื่องขยายเสียงนี้นะครับที่มีขนาดเล็ก นะครับแต่ลำโพงมีกำลังขับมากกว่าหรือมีลำโพงหลายตัวนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อ power amp ขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากว่า power amp เนี่ยเราสามารถแยกตัวหนึ่งเป็นข้างซ้ายก็ได้ครับอีกตัวหนึ่งเป็นข้างขวาดังภาพเลยแยกเป็นตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งขวาได้ดังภาพเลยนะครับก็สามารถเอาสัญญาณจากมิกเซอร์ข้างซ้ายไปเข้า power amp ตัวที่1ข้างขวาไปเข้า power amp ตัวที่2แล้วก็แยกกันไปลำโพงก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มกำลังขับของ เสียงได้ขึ้นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหา power amp ตัวใหญ่มาขับลำโพงดังภาพนะครับดังภาพ ตัวต่อไปก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ แต่ power amp หลาย ๆ ตัวในปัจจุบันนะครับเขาจะเรียกว่าสามารถต่อแบบ bridge หรือเอามาทำเป็น mono ครับก็จะสามารถลดสายสัญญาณได้อีก ในการที่จะมีสายสัญญาณออกจาก power amp มาแค่1เส้นเป็นข้างเดียว ตัวหนึ่งทำเป็น mono เลยครับเป็นข้างซ้ายเป็นข้างขวา ดังต่อดังภาพได้นะครับ ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้ทำให้คุณภาพเสียงยังดีเหมือนเดิมครับและ ประหยัดงบประมาณครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อ power amp ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการประยุกต์ใช้งานเบื้องต้นที่นำเสนอทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับระบบเสียงนะครับ